ทุกคนนี่ นี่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  อ่ะสบายดีและสวัสดีนะทุกคน มื้อนี้พากัน เลาะขึ้นโคกลงเมืองได้ ว่าสิพากันขึ้นไปอะนะ เปิดลำโพงรอแล้วเบิ่งนกเขาแล้วเบิ่งทุกคนนี่ ว่าสิมีตู้หรือบ่ แล้วก็ว่าสิพากันไปหาต่อเบิ่งได้แนมเบิ่งแม่ต่อเนาะ มันเธอโชคดีเห็นได้ อ่ะเอาไปกันนะไปอยู่สองคนได้มื้อนี้ นี่ดก ดกกดดกกดดกกดนี่ก็ต่อเขาได้
ลูกไปใช้คือนั้น
เปิดลำโพงที่เข้าจากดกกด
เยี่ยมเลย
ไป
ผมดูนี่
เดี๋ยวครับจังไดก็ครับลองขึ้นไปเบิ่งนกเขาเบิ่งก่อนทุกคน ว่าได้ไหนลบลงมาเบิ่งเขาสิเปิดเบิ่ง เปิดลำโพงรอนะ
อยู่ก็เลยนี่
ไปเบิ่งนี้เดินทุกคนมันมีเดิน แต่เก่ามันเคยลงกินในเดินนี่นะนกเขา โอ้ย
อย่าง
เฮ้ย นกเขาต้องแมวทุกคนนี่ ยิงบ่ทันนะ โอ้ย อืม ถ้ามัน ฟาดปันหนึ่งก็อยู่ดอก
เอาไว้ของเพิ่น
ก็มาเบิ่งยามนานี่ เบิ่งฤดูแล้งนี่นกนกเขาน่าสิหลายทุกคนในแถวนี้เบิ่ง เบิ่งสภาพป่าแถวนี้ เพราะมันเป็นโคกทุกคนนี่ เบิ่งเนื้อมันเขาสุกทุกคนคอยว่า ต้องลายภูเขาแถวนี้
บากุกิ้วเนาะบ่า โอ้ย คนใหญ่นี่
อ่ะเก็บแต้มนะทุกคน ได้มาแล้วแต้มหนึ่งนะ เป็นลูกเขาสว่าเนาะลูกเขาน้อย ไป เลาะไปต่อนะ
มาช่วงนี้เลี้ยงไปสีเขาชุกเลย เลี้ยงโก้มือ
มามาไว้เลยมาเอานั่นที่
มาเขากี่
นะนะทุกคน นั่งเสื้อเบยนะ นั่งเสื้อเบยนั่งแนมแม่ต่อน้ำ เพราะว่านั่งเห็นมันสัดสัดไปแบบนี้ มันสัดซื่อซื่อไปเลยสิน้ำมึงว่ามันไปทางมันจะอยู่ใส่นะ แต่ว่า อันพานแนมต่อกับไปเซียนไปได้ทุกคน สองคนนี่ก็ยังยังบ่มีไปเซียนได้ บ่ฮู้ว่าสิเห็นหรือบ่เลยเนาะ เห็นแต่แม่มันมันมันสัดเข้าโดดทั้งพุ่นนะ เดี๋ยวสิลงแนมนั่งมึงแนมมึง เขามันยังมาอยู่ตั้งแม่หนึ่งหรือสองแม่ก็สินำมึงนะ เห็นแล้วทุกคนเนี่ย นำเห็นจบเจอนะแต่ว่า เขาเห็นแล้วทุกคนเลยเขาเห็นก้อนจุคอยนี่ได้บอลเขาไม้นี่ นี่ <laughs> เห็นแล้วแต่เป็นทางต่อเขาเจ้านะทุกคน อัน คือค่อยว่าเนี่ยทางต่อในบ้านคอยเนี่ยมัน มันจำกัดคือค่อยว่ามันน้อย มันอยู่น้ำให้น้ำนาเขาเจ้าเธอเขานำแล้วก็เห็นนิ้วแม่มันนะแม่นอยู่แต่ว่าน้ำมาแล้วมันเป็นทางต่อเขาเจ้าได้เขาเจ้าไม้ไว้ ห้างใหญ่อยู่ทุกคนเลยอยู่ในกกขามนะเดี๋ยวไปให้เบิ่ง นี่นะ นี่ นี่ทุกคน เห็นบ่ นี่ไม่ได้สูงเลยทุกคนนะนี่นี่หางต่อเห็นบ่ ห้างใหญ่อยู่เลย เสียดายนะทุกคน เห็นจบเจอแต่ว่าเป็นหางต่อของเจ้านะ น้ำแม่มันมาหัวทางมันเลยเป็นหางต่อของเจ้าของเจ้าไม้ไปเลยอยู่ในหน้าของเจ้านี่ เวลาเขาเจ้าเห็นเห็นก้อน เขาเจ้าจะเฮ็ดเครื่องไม้ไว้ไม่นี่ทุกคนนี่ เจ้าจะเฮ็ดเครื่องไม้ผูกไว้หรือว่าเอาผ้าพันเป็นปลากระบาดเป็นยังไว้ สำหรับให้ว่าผู้ ให้คนผู้ที่มาหาตามหลัง ให้กับเจ้าหูว่าเออหางโตเห็นแล้วหางโจมีหางโตนี่มีเจ้าของแล้วมันสินะทุกคน อย่างแน่เมื่อกี้ก็นะทุกคน หลังจากเห็นห้างนั้นมันเป็นห้างของเขาเลย คอยคิดว่า มันบินเข้าพุ่มเลยทุกคน มันบินสัตว์เข้าไปในอุ้มนะ ป่ะ ยันบ่พลาดดอกทุกคนคนว่า เนื่องจากว่ามันสัตว์มันสัตว์วีดลงไปวีดลงไปบางนี่อาจจะเป็นหางมันอยู่หันดูเลยเดี๋ยวไปเบิ่งนะหากชาแต่เก้าเขาเจ้าไปน้ำผู้เขาเจ้าไปน้ำเนี่ยถ้ามันสัตว์ลงไปนั่นแหละเขาเจ้าบ่พลาดเลยต้องเป็นห้างมันเขาเจ้าเอาไปเบิ่งก่อนนะนี่มันบินตรงลงไปนี่นะตรงลงไปในนี้ทุกคนเลยแถวนั้นมันเป็นแคมห้วยทุกคนอุ่มนั้นอุ่มนั้นคิดว่าเลยเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเห็นจนได้นะทุกคนนำมาแล้วมันสัตว์คอยว่าแล้วเห็นมันเข้ามาอุ่มนี่นะมันเข้ามาอุ่มนี่มันต้องมีคอยว่านี่ชอบไปชอบมาเลยเห็นนะแปลกๆนึงทุกคนเลยนี่ทุกคนนี่คอยว่าแล้วมันต้องมันต้องมีห้างมันสัตว์เข้ามามันนี่นะเห็นปะเห็นจนได้ทุกคนเห็นแล้วห้างนี้นะสิโมเมนห้างของเจ้าเห็นนะพอมันอยู่ไก่คนอยู่คอยคิดว่าได้ห้างเนี่ยนำมาแล้วคอยว่าแล้วว่ามันสัตว์เขาสัตว์เขาเพราะว่าอันจากเขาเจ้าผู้ผู้เคยไปหาเขาเจ้ามันเป็นเท่านี้เลยมันมันแม่มันสิสัตว์ไปสัตว์ไปสัตว์ชื่อชื่อชื่อใดเลยเขานำไปเลยผู้ที่มันรีบเข้าแถวๆอุ้มนี่คอยก็เลยมาช่องหาอะไรเห็นได้ทุกคนเลยแต่ว่าห้างก็บ่ใหญ่ไปได้ทุกคนเลยเห็นแล้วนะคนแล้วอีกผู้หนึ่งเล่ายังบ่ได้หูได้ทุกคนเลยยังเพราะว่าแยกกันไปหานะอีอันพูดมาสองมานำกันสองคนเราแยกไปทางบนยังไม่ได้เห็นยังไม่ได้บอกเรานะนี่ทุกคนนี่เห็นปะต่ำๆหนึ่งทุกคนเลยต่ำๆเลยอ่ะสิได้กลับเลยทุกคนเลยมันเที่ยงเลยในห้างโตที่ที่เห็นนี่ฮะได้ไปคุยกับเจ้าของหน้าของเจ้าผู้ผู้หน้าของเจ้าไกลคนถูกจักกันเลยคนหน่อยไว้ใจกันได้เนื่องจากว่ามันมันยังน้อยเนาะเฮาก็เลยยังยังสิเว้ากันว่าบ่เอานะบ่เอาเลยสิป้าให้เขาเจ้าเบิ่งอีกประมาณว่างเดือนหนึงเลยเดือนเก้าเดือนหน้านี่ว่าสิมาจูดได้จังสิมาเอาเพราะว่าตอนนี้มันยังน้อยอยู่ทุกคนบ่ช้ำมันโหเอาไปมันก็บ่หลายทานดอกเดี๋ยวอันนี้มันก็เที่ยงแล้วสิกลับเลยทุกคนเลยกลับไปหากินข้าวนะโอเคนะเอาแล้วทุกคนมื้อนี้มันมือมานมือร่วมมานได้มื้อนี้ได้เห็นทั้งห้างต่อเห็นทั้งเฮ็ดได้ทุกคนเลยมีมานี่ <coughs> เป็นลุงกับปลาได้ลุงกับปลาเขาเจ้าเห็นเฮ็ดเขาเจ้าเก็บเฮ็ดอยู่นี่นะเห็ดปวกทุกคนเลยเห็ดปวกเห็ดเอ่อเห็ดโคนหรือว่าเห็ดตามแหละ โอ้โหมันดอกยังน้อยๆนี่ว่า
น้อยเลย
น้อยนี่
อืมทุกคน
เดี๋ยวบนสิ โอ้ข้างนอก
ฟ้านี่กำลังจุ่มๆเลยนี่นะ
ยังถ่ายไก่เฮะ
อืม
ไกลแล้วมันยังเห็น
ทีแรกก็ปีละ
พอเธอแล้วเอาโบ้งชื่นนะก็
นี่นี่ได้
อืม ผูกไปทั้งลูกหาว
โอ้นี่ทุกคนนี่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  นี่นี่กำลังกำลังออกมานี่เลยนะนี่
อืม
เรามันก็ออกได้อยู่
อืมเอ้ามีฮดกระปูบ่านี่ น่านี่ทุกคนนี่ ป้าดูมันนี่มือหมานนะทุกคน เสียบทเสียเที่ยวที่มานะ นี่ จีมอยู่นะนี่ อืมแต่จะอ่อนนี่นี่
เตะคืองง
นี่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  อืม
เรื่องมันก็ออกฮอบโคน
ออกปี นี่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 
มันเคยออกกูไป
นี่นี่
เอาหรือบ่บน ปีมันเคยออก
สุดยอดสุดยอด มือหมานแล้วมือนี่
ไม่ได้ของเน่าเลย
โอ้ยเอาน่าเห็นเอาดีเลยนะ
ไผจอบทันละ
เก็บเห็ดทุกคนเก็บเห็ดเก็บเห็ด
ไผจอบทันละทันนะ
มันออกเลย
เห็ดพวกเห็ดตาบนี่
ออกไปเป็นเท่
นี่นี่
ให้มันบานจังหน่อยมันจังเก่งแค่
นี่ละมันจังพอดี
หวานชื่อ
หวานนี่สิที่นี่นี่ ผู้เบิ่งทั้งพูดนะเบิ่งทั้งผู้มึงนี่นี่ <laughs> เวลาฮักตุบฮักตุบแล้วก็อื่น
หักคุหัก
เราว่าอัน
คุหักคุ
สี่ห้าแสน มาหกแสนที่ซื้อเอานะ มาถ่าย ดีเลยซื้อดีแล้วกันื
อ ม
เสียง
ตรงนั้นดิ
เชิญครับ
ดินแข็ง
มีธุรกิจเนี่ย
กดปิดรถกำจะปิดกัน
เราไป
อะไรด้วยก็ อ๋อนี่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 มาไป นี่นี่กำลังมันมันดูดินขึ้นนี่ทุกคนนี่ นี่ตัวนี้นี่ ดูดินขึ้นดูดินขึ้นนี่ น้ำงิ้ว
นี่แหละเพิ่นว่าเป็น
อืม อันนี้ยังใบผลออกมาเป็นดอกเลยทุกคนนี่ เห็นพอแต่ปดมึงนี่นะ
นี่กันแล้วหนานี่ นี่นี้เนาะ ทีมออกมา
เบิ่งแล้วนี่ยังสิออกลายกว่านี้ได้นี่มาจอบอีกมืออื่นยังได้อยู่นี่
มาแล้วเขาอ่อนมาจอบมา
ที่การคนอัน
เก็บแล้วนะทุกคน
ตกทุกข์ได้ยากกัน
เฮาก็ทุกข์เฮาก็ทุกข์คือกัน
บ้านเฮาก็ดี
ตอนนี้ยังช่วยเลยไฟบ่ได้
ซื้อกระโตซื้อกระโตก็โดนซื้อ
<laughs> ช่วยช่วยตัวเองก่อนตอนนี้ <laughs>
ซื้อซื้อไปซื้อน้ำหานนะล่ะไปภาค
เก็บแล้วทุกคนเลย
ไปภาคเล็กน้อยบาท
เก็บกับปลาเขาปลากับลุงเขาเจ้าเก็บก่อนเลย
เออเล็กน้อย
เบิ่งไง ได้แกงหนึ่งทุกคนนี่นะ
ซื้อช่วยแบบ
มันหักดอกน้อย
งามพอดีใช่ไหมนี่
คนที่ซื้อกระดมกับบ่มีบ่โอ้ตายแล้วก็
อืม เอาเฮาจะเอาน้ำกระเจ้าเอาเพราะแต่แต่ป่นนะทุกคนเอาเพราะป่นหนึ่งก็พอเพราะมันพอบลายไปได้
เอ๊ะแต่เก้าฟังนั่นก็มี
พอเลยพอเลย
ฟังกอไปบ้านนี่
นี่เฮาเสียวเบอร์ซ้ำนี่นะพอได้ป่นหนึ่งกลับมาหัวเนื้อแล้วนะทุกคน เดี๋ยวพากันเฮ็ดกินนะแต่ว่านกกับเห็ดที่ว่าได้มาในอาจจะเป็นตอนแรกนะสิได้กินตอนเที่ยงนี่ฟ้าสิพากันตำหุ่งแล้วก็แกงหน่อไม้กินนะทุกคนไอ้แม่เรากำลังแกงหน่อไม้อยู่นะนี่เราตำกำลังแกงนะทุกคนหน่อไม้ก็เอาในเฮือนได้ทุกคนเพราะว่าคอยปลูกไว้อยู่หน่อไม้ก็ได้หน่อไม้บงหน่อไม้อย่างนี้บ่ได้ไปหาเราตำก็เบื่อใช่อยู่
ๆเอาไปลงให้ก็ได้
นี่อืมอายถึงนี่แล้วมันลาบแรงท้องอ่อนแล้วบ่กินบ่
เขาอยู่ผู้เก่งกัน ก็ไม่ต่อย
บ่ ตก
โอ้กินละเราเขานั้นสุดาเขาก็ไทยเราเราไปเจียวเราอืม
มาทุกคนกินข้าวนำกันนะตำมะฮุ่งครับแกงหน่อไม้มีปลาแห้งน้ำนะมา
กิน พักยังเนาะ
แต่
พักได้พัก
มาแม่เทนมาแม่เทนใช่พระก่อนแม่โทรศัพท์เทนเห็นได้เขาชื่อติหมา
ครับพักเลย
มาเด้อกินข้าวกันเด้อพี่น้องท้องพุงเอ้ยซื้ออย่างหาเขาไม่ได้บ่มาบ่อันบ่อุ่นนะอุ่นย้อนไปยังเขาหยัง
มาหน้าเลยนะทุกคน มาเกลือหมูเกลือไก่นะ คลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละทุกคนนี่ เฮาก็ไปหาต่อเห็นได้ทุกคนโชคดีอยู่เห็น คือค่อยว่าเลยเนาะเห็นกะบ่ได้เอาเนาะ เพราะว่ามันยังบ่ใหญ่ ป้าไว้ก่อน เดือนเก้าเดือนหน้าทุกคนเลย เพราะว่าอัน เถียงบ่อนเห็นกะ เป็นเถียงเงินคนรู้จักกันทุกคนไว้ใจกันได้ เดี๋ยวฮอดมือเอาหรือสิชวนกันเอานะ กะมานอยู่ทุกคนได้ไปกันเลย ได้เฮ็ดพร้อมนะ นกก็ได้ อ่ะประมาณนี้แหละทุกคนขอบอกขอบใจหลายๆที่เข้ามา รับชม กดติดตามกันไว้นะ กดติดตามกันไว้ว่าคลิปหน้าเฮาสิพากันไปไสนะ โอเคนะ